ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลได้เฮ แบงก์ชาติและกรมบังคับคดีจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครั้งใหญ่ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีข่าวดีเกี่ยวกับลูกหนี้ที่ติดหนี้เกี่ยวกับบัตรเครดิตและสินเชื่อ วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีหนทางการไกล่เกลี่ยหนี้ให้จะเป็นอย่างไรนั้นรับฟังได้ในคลิปก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ แบงก์ชาติจับมือกรมบังคับคดีจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครั้งใหญ่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ เมษายน ลูกหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลทั้งเป็นหนี้เสียและยังไม่เป็นหนี้เสียยื่นขอได้หมด นางธัญนิตนิยมการผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน สอง ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่าปัญหาวิกฤตโควิดส่งผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชนในวงกว้างธปท.ได้มีมาตรการเพื่อช่วยลดภาระให้กับลูกหนี้มาอย่างต่อเนื่องรวมถึงเพิ่มทางด่วนแก้หนี้เพื่อเป็นช่องทางเสริมสำหรับประชาชนและธุรกิจที่เป็นลูกหนี้ที่กำลังเดือดร้อนโดยธปท.จะช่วยรับเรื่องและเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลติดต่อหรือเจรจากับผู้ให้บริการทางการเงินในกรณีจำเป็นนอกจากนี้ยังมีช่องทางคลินิกแก้หนี้เพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ค้างชำระและเป็น เอ็น พี แอล กับผู้ให้บริการเพียงรายเดียวหรือหลายรายรวมทั้งหนี้ที่อยู่ในกระบวนการของศาลมีคำพิพากษาแล้วซึ่งมีบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทเป็นผู้ดำเนินการ อย่างไรก็ตามกระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้ที่มีประสิทธิภาพและเป็นมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เจ้าหนี้และลูกหนี้หาทางออกในการแก้ไขปัญหาร่วมกันได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรมธปท.จึงได้ร่วมมือกับองค์กรที่เป็นเสาหลักทางยุติธรรมในการสร้างวัฒนธรรมการไกล่เกลี่ยให้เกิดขึ้นในระบบการเงินของไทยเพื่อประโยชน์แก่ลูกหนี้เจ้าหนี้และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกล่าวคือลูกหนี้จะมีทางเลือกในการชำระหนี้มากขึ้นโดยจะได้รับข้อเสนอที่ผ่อนปรนทำได้จริงขณะที่เจ้าหนี้จะได้รับประโยชน์เช่นกันจากการได้รับชำระหนี้คืนเพราะลูกหนี้จะยังผ่อนชำระหนี้ต่อเนื่องไม่ต้องไปฟ้องร้องบังคับคดีสามารถรักษาสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันซึ่งจะช่วยลดปริมาณคดีในศาลและลดต้นทุนของระบบการเงินในภาพรวมสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่จะดำเนินการเป็นลำดับแรกคือความร่วมมือของสำนักงานศาลยุติธรรมกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมผู้ให้บริการบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลและธปท.จัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนที่มีหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลไม่ว่าจะมีสถานะเป็นหนี้ดีที่ยังผ่อนชำระปกติแต่เริ่มขาดสภาพคล่องชั่วคราวหรือหนี้ เอ็น พี แอล ทั้งที่ยังไม่มีการฟ้องอยู่ระหว่างฟ้องหรือที่มีคำพิพากษาแล้วสามารถใช้ช่องทางของงานมหกรรมในครั้งนี้เพื่อไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้ที่มีกับเจ้าหนี้ได้อย่างไรก็ดีเนื่องจากปัจจุบันยังจำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดงานมหกรรมที่จะจัดขึ้นจะเป็นการไกล่เกลี่ยแบบออนไลน์เป้าหมายสำคัญและถือเป็นความพิเศษของงานมหกรรมไกล่เกลี่ยในครั้งนี้คือการไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลในส่วนที่มีคำพิพากษาและถูกบังคับคดีแล้วซึ่งไม่สามารถเข้าคลินิกแก้หนี้ได้และปกติเมื่อเรื่องดำเนินการมาถึงขั้นตอนนี้เจ้าหนี้มักจะไม่ยอมเจรจาแต่ผู้ให้บริการทางการเงินจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องผ่อนปรนเงื่อนไขให้ปฏิบัติได้จริงเพื่อช่วยให้ทุกฝ่ายเดินต่อไปได้โดยจะเปิดโอกาสให้ลูกหนี้ในขั้นบังคับคดีเข้ามาปรับโครงสร้างหนี้ร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งข้อเสนอที่ลูกหนี้จะได้รับในงานนี้จะมีความผ่อนปรนตามแนวทางคลินิกแก้หนี้ตัวอย่างเช่นลูกหนี้จะผ่อนชำระเฉพาะเงินต้นเท่านั้นส่วนดอกเบี้ยที่ค้างถ้าจะมียกให้ถ้าลูกหนี้จ่ายชำระตามแผนได้สำเร็จและที่สำคัญจะมีระยะเวลาผ่อนชำระยาวถึงห้าปีซึ่งจะทำให้งวดที่ลูกหนี้ต้องจ่ายไม่สูงนักและอยู่ในวิสัยที่ชำระได้เช่นถ้าเงินต้น ห้าหมื่น บาทปีที่ หนึ่งถึงสาม จ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทปีที่ สี่ถึงห้า เดือนละ สี่ร้อยสิบหก บาทสำหรับลูกหนี้ที่สถานะเป็น เอ็น พี แอล ทั้งที่ยังไม่ถูกฟ้องหรือถูกฟ้องแล้วสามารถใช้ช่องทางของงานมหกรรมไกล่เกลี่ยครั้งนี้สมัครเข้าคลินิกแก้หนี้ได้เลยและเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยของศาลไปพร้อมๆกันเนื่องจากศาลรับข้อเสนอของคลินิกแก้หนี้เป็นหนึ่งข้อเสนอที่ใช้ในขั้นตอนไกล่เกลี่ยออนไลน์ของศาลถือเป็นความคืบหน้าภายหลังที่การลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือระหว่างสำนักงานศาลยุติธรรมกับธปท.นอกจากนี้คลินิกแก้หนี้ได้ปรับเกณฑ์คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการจากเดิมที่จะต้องเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น เอ็น พี แอล ก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ครอบคลุมถึงลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนอกจากนี้ลูกหนี้บัตรเครดิตที่ยังไม่เป็น เอ็น พี แอล แต่เริ่มขาดสภาพคล่องสามารถเข้าร่วมมหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้ได้เช่นขอเปลี่ยนหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้ที่มีระยะเวลาผ่อนนานขึ้นที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำลงซึ่งจะช่วยลดภาระลงได้และดีกว่าการผ่อนขั้นต่ำไปเรื่อยๆนอกจากนี้อาจขอให้เจ้าหนี้คงวงเงินบัตรเครดิตบางส่วนเอาไว้ให้ได้อีกด้วยทั้งนี้การเปลี่ยนหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้ระยะยาวดังกล่าวเป็นแนวทางหนึ่งของมาตรการขั้นต่ำในการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ของธปท.ซึ่งจะไม่กระทบประวัติในฐานข้อมูลเครดิตบูโร ประชาชนที่มีหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน สามารถเข้าร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยออนไลน์ครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานศาลยุติธรรม กรมบังคับคดี ธนาคารแห่งประเทศไทย และศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือสคง รวมทั้งผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าร่วม ทั้งนี้ขอแนะนำให้ศึกษาแนวทางการกรอกข้อมูลอย่างละเอียด ตรวจเช็คไม่ให้ผิดพลาด เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว หากต้องการความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ หนึ่งสองหนึ่งสาม วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากธนาคารแห่งประเทศไทย และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก The Bangkok Insight นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับลูกหนี้ที่เป็นทั้งหนี้บัตรเครดิต และหนี้สินเชื่อนะครับ สามารถเข้าร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ออนไลน์ได้ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ตามหน่วยงานที่ได้แจ้งมาไว้ในคลิปแล้วนะครับ มีหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะครับ แต่วิธีการใช้หนี้เราสามารถเข้ามาไกล่เกลี่ยในมหกรรมครั้งนี้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ